อุตตะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ย รู้แต่ว่ามันมีกลไกครับแต่จำไม่ได้ว่ามันกลไกมันอยู่ตรงไหน ปาบ รู้ว่ามีกลไก ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา หลบนิดนึง โอเคครับไปกันต่อ อือหือ โอ้ย อันนี้เป็นกุญแจนะครับ ได้ยินเสียง มีสัญลักษณ์รูปตาขึ้นครับให้เราหลบ เดี๋ยวจะขออนุญาตหลบนิดนึง เอ้ย ย่อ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  โอ้ย แต่เราเข้ามาแล้วนะ หลบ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 ไหวใจเย็นๆ เออ คุณครู คุณครูคอยาวยาว ยาวจริงๆครับผม โอ้โห อันแน่มีปัดช่องเล็กๆเปิดให้นั่นคือทางออกแน่นอน โอเคครับเมื่อกี้เรามาหากุญแจเนาะเก็บ เดี๋ยวก่อนนะขาออกนี่มันต้องไปโผล่ข้างๆคุณครูปะเนี่ย เพราะเราเข้ามาประตู อ่ะมา อุ้ยมาอีกแล้วครับตีเหมือนเดิม นี่หน้าตาคุณครูครับผม ตรวจการบ้านนักเรียนอยู่ครับ โอเควิ่งได้ครับไม่ต้องย่อๆเดี๋ยวขออนุญาตหลบครูนิดนึง ครูกำลังตรวจการบ้านนักเรียนอยู่ หลบใต้โต๊ะเลย อุ้ยกูใจร้าย เขาจะไปทางโน้นต่อใช่ไหม เอาครูเห็นวิ่งสิครับวิ่ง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 ครูยืดคอยาวคอยาวคอยืดคอยืดคอยาวคอยาวคอยืด เปิดประตูไปแล้วครับไปยาวไปยาว โอ้ย ถือว่ารอดมาได้ครับถึงแม้ครูจะเห็นก็ตาม เดี๋ยวก่อนนะมันขึ้นรูปลูกตาอีกแล้วครับ อันนี้ ประมาณว่า เหมือนเขาโดนล่ามโซ่อยู่นะข้ามเชือก เขาจะมาได้แค่ในวงวาดรูปที่เขาวาดนะครับผม ทำไงอ่ะ โอเคนึก นี่ตะโกนเรียกกันข้างใน เฮ้ย นั่นไงนั่นไง เออโอเคโอเคมาได้แค่นี้ใช่ไหมเธอ เอ้ย ป้าบไปหนึ่งแผล เฮ้ยครับ เปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อนครับผม ควรเอาไม้เข้าไปด้วยดีไหมไม่รู้ อุ้ยไม่ต้อง วาง เอาไปก่อนครับไม้เมื่อกี้ เอามาเราไม่ได้ใช้ก็ยังวางได้ มีเสียงอีกแล้วครับผม เสียงเหมือนครูตีเก้าอี้เลย โอ้โห พี่โดดลงมาแบบนี้ก็ อ๋อตกใจ คำขวดแตกครูทำอะไร แอบมองไม่ได้นะครับมองไม่เห็น เดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึง อย่าทำตกแตกเดี๋ยวครูขึ้นมา วางแบบน่ารักน่ารัก เยี่ยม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  ปีนครับปีน ลุ้นเลย โอเควิ่ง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 ครูมาครูมาหลบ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  หลบหลบ โอเคครับคุณครูไปแล้ว คุณครูอะไรคอยาวๆ ตีต่อครับตีอะไรไม่รู้ ไปต่อครับเราต้องไปช่วยน้องซิกนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปนะครับแต่น้องซิกถูก เด็กนักเรียนจับอยู่นะครับผม ช่วงนี้เราอาจจะต้องผจญภัยคนเดียวนิดนึง อู้หู นั่นไง นั่นไง ห้องสมุดนะครับตรงนี้เลื่อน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  สไลด์สไลด์โอ้โหรู้จักสไลเดอร์ไปแล้วน้อยไปซะแล้ว โอเคครับไปกันต่อ โหมาดักห้องนี้แล้วเนี่ยเร็วจัง เพิ่งอยู่ห้องเมื่อกี้นี่เอง เกาะกองหนังสือไปครับเราอ่ะ อุ๊ยคุณครูยืนอยู่ จะหล่นทำไม หลบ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 เอ้ยหลบหลบย้ายกลับย้ายกลับ ปีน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  เออหือมาดูซะอะไรสักใกล้ขนาดนั้น กลับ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  โอเคครับคุณครูไปแล้วครับผม เอ้ย ตอนนี้เราไม่มีน้องซิกคอยต่อตัวให้นะครับต้องหา อะไรหาชิ้นส่วนต่อตัวเอง โอเคครับ มาถึงห้องโถง มีกุญแจแบบนี้เราต้องไปหากุญแจแล้วล่ะ